ถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ต้องไม่พลาดเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณ มังกรฟ้ามหารวย ลอตเตอรี่ออนไลน์ ซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แอดไลน์ แอดบีรวย ไปหลอนกันครับ สายต่อไปเป็นสายของน้องบีมเป็นแม่มดตอนนี้อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยฮะ สวัสดีครับบีม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สบายดีไหมเอ่ย
สบายดีค่ะ
เมื่อกี้ได้ฟังเรื่องคุณไสยไหม
ฟังตอน ตอนสุดท้ายแล้วค่ะ
อ๋อ คือคือตั้งแต่เรื่องแรกเนี่ย
<chuckles>
เรื่องที่เป็นข่าวอยู่ในโซเชียลอะ ที่ไปฝังของอยู่กลางบ้านน่ะ นึกออกป่ะ ที่สุราษฎร์อะ
อืมค่ะ
แล้วแล้วอาจารย์เขามาแก้ของออก โอ้โห น่ากลัวมาก
ไม่ค่อยชอบเรื่องคุณไสยเลยค่ะ <chuckles> ฟังแล้วก็หลอน
โอ้ กลัวใช่ไหม โอ้
ใช่ค่ะ
โอ้โอ้ นะครับ วันนี้หนึ่งเรื่องครับ ที่บีมนำมาฝากแฟนรายการคืนเผาผีของเรา
ค่ะ
นะครับ เพิ่งเกิดเมื่อสักประมาณ สองถึงสาม เดือนนี้เอง
ใช่
โหยชื่อเรื่องปากหมาท้าผีเลยเหรอ
<chuckles> ประมาณนั้น <chuckles> แต่อาจจะไม่ได้รุนแรงเท่านั้นน่ะ
อ้าว โอเค ถ้า ถ้างั้นเป็นยังไงครับ เล่าให้ฟังหน่อย
ก็เริ่มเลยเนาะ
ครับ
เรื่องเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องที่แบบบีมเจอกับตัวนะคะ แต่เป็นเรื่องของน้องสาว ลูกพี่ลูกน้องแล้วกัน
อืม
นะคะ เป็นลูกของน้านั่นเอง
ครับ
อะ ทีนี้เรื่องเนี่ยก็ขออนุญาตพูดถึงก่อนว่าจะมีบุคคลตัวละครหลัก ๆ อยู่ ห้า คน
ครับ
ก็คือเป็นแก๊งเพื่อน ๆ สนิทกัน
อืม
นะคะ ก็อันนี้เป็นชื่อสมมุติเนาะ ก็จะมี ป่าน เม นก หญิง
อ่า
แล้วก็แก้ว อ่าเป็นผู้หญิงทั้งหมด
ครับ ครับ
จะมีแค่น้องหญิงที่จะออกห้าว ๆ หรือว่าเป็นทอมนั่นเอง
อืม
ส่วนน้องป่านเนี่ย ก็คือน้องของบีม
ครับ
อา เม หญิง แก้วเนี่ยอยู่ในหอพักเดียวกัน ห้องเดียวกัน
อือฮึ
นกเนี่ยก็ไปอยู่คนเดียวอีกที่หนึ่ง
ครับ
ส่วนป่านจะอยู่กับครอบครัว ซึ่งป่านเนี่ยจะเป็นคนที่เข้ามาอยู่กับแก๊งเนี้ยไม่นาน
อือฮึ
นะคะ เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อแก้วเสียชีวิตค่ะ ด้วยอุบัติเหตุ
ครับ
เออ พูดง่าย ๆ ก็คือ อ่า น่าจะเรียกว่าตายโหงเนาะ
อืม
นะคะ หลังจากนั้นก็ อา ก็มีการจัดงานใด ๆ งานทรงงานศพ อะ ก็ผ่านไปไม่ได้มีอะไร จนเวลาผ่านไปไม่นานค่ะ น่าจะสักประมาณ เอ่อ อาทิตย์หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย น้องหญิงที่เป็นทอมเนี่ย เขาก็บังเอิญขี่รถผ่านจุดที่แก้วเสียชีวิต
ครับ
ก็ไม่รู้ยังไงเกิดนึกถึงเพื่อนขึ้นมา คิดถึงเพื่อน แล้วความที่เขาเป็นคนแบบคนห้าว พูดแบบ พูดตรง ๆ พูดอะไรแบบไม่ได้คิด อา อาจจะอย่างเงี้ย
อืม
นะคะ เขาก็พูดขึ้นมาว่า "แก้ว ถ้ามึงยังอยู่อะ แน่จริงมึงกลับมาหากูดิ
อุ๊ย
ก็พูดใส่เลยตรงนั้น
อะฮะอ้อ
พูดเสร็จก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ขี่รถกลับหอ
ครับ
อืม คือ ณ ตอนเนี้ยค่ะ เมย์กับหญิงเนี่ยเขาก็ยังอยู่ในหอเดิมเนาะ ถึงแม้ว่าแก้วเนี่ยจะเสียชีวิตไปแล้ว เขาก็ยังอยู่กัน สอง คนไม่ได้ย้ายไปไหน
อืม
อ่า ทีนี้เนี่ยขออนุญาตพูดถึงหอนิดหนึ่ง
ครับ
หอเนี่ยก็จะเป็นแบบหอเก่าๆ ซึ่งห้องของเขาเนี่ยก็จะอยู่ชั้นล่างสุด แล้วก็ริมสุด
อืม
ซึ่งจะติดกับป่ากล้วย
ครับ
อ่า ก็จะมีหน้าต่างที่มองไปคือเจอป่ากล้วยเลย ไม่ได้เห็นอะไรเป็นป่ากล้วยล้วนๆ ใบกล้วยนี่ละหน้าต่างเลย
ครับ
อ่า คืนแรกเลยก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น
อืม
ตัวเมย์ที่อยู่กับหญิงเนี่ย อ่า เขาก็เริ่มรู้สึกเหมือน เอ๊ะ เหมือนมีใครมองจากตรงหน้าต่างที่เป็นป่ากล้วย
อ้อ
แต่แบบพอตั้งใจแบบมองเข้าไป เอ๊ะ ก็ไม่ได้มีอะไร ก็มีแต่ป่ากล้วย
ครับ
อ่ะก็ไม่คิดอะไร เสร็จแล้วเขาก็เข้านอนกัน
ครับ
ระหว่างที่นอนอยู่เนี่ย เมย์ก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า เอ๊ะ ผ้าห่มมันโดนดึง แต่นี้เขาก็คือหลับอยู่เนาะ แบบผ้าห่มโดนดึง ก็ดึงกลับ อืม
อืม
สักพักดึงลงอีก เมย์ก็ดึงกลับอีก
ครับ
แล้วก็ดึงลงอีก คราวนี้เมย์ดึงกลับ แล้วก็ลืมตาขึ้น
อ้อ
แล้วก็เหลือบมองไปที่ปลายเท้า เขาก็คือเห็นเป็นเหมือนเงา เงาตะคุ่มตะคุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยืนอยู่ตรงปลายเท้า ซึ่งตอนนั้นคือเขาสะลึมสะลือเนาะ แบบคือคนหลับอยู่แล้วตื่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คิดว่าเฮ้ย หญิงมาแกล้งหรือเปล่า เออ แต่พอสักพักนึงสายตามันเริ่มปรับแล้วก็ชัดขึ้นน่ะ เขาก็คือเห็นเลยว่านั่นน่ะคือแก้วที่เสียชีวิตไปแล้ว
โอ้โฮ อ้อ
ทีนี้เมย์ก็คือกรี๊ดเลย
ครับ
ตัวเมย์คือกรี๊ด หญิงก็สะดุ้งตื่นแล้วก็ลุกไปเปิดไฟก็ เอ้ย เป็นไร เป็นไร เมย์เป็นอะไร อ่า ซึ่งตัวหญิงเองเนี่ยไม่เห็นอะไรเลย
อืม
วันต่อมาเนี่ย เมย์ก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ป่านฟัง ที่เป็นน้องของบีมนะคะ
ครับ
ป่านก็แบบไม่ค่อยเชื่อหรอก จริงๆป่านเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้เลย
อืม
นะคะ อ่ะ เมย์ก็ลองชวนมานอนด้วย เออ ชวนป่านมานอนด้วย แบบจะได้รู้สึกว่าเออมันอุ่นใจมีคนเพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ป่านก็ตกลงไม่ได้คิดอะไร คิดว่าไปนอนกับเพื่อนจอยๆ อ่ะ ตกกลางคืนทุกคนก็หลับ เมย์กับหญิงเนี่ยนอนบนเตียง ส่วนป่านนอนอยู่ข้างล่าง
อืม
อ่ะ เมย์เอาอีกละ โดนดึงผ้าห่ม
ครับ
พึดลงไป คราวนี้ครั้งแรกที่โดนดึงปุ๊บ เมย์คือดึงกลับแล้วคลุมหัวเลย
อ้อ
คือมั่นใจแน่ๆแล้วว่า แก้วแน่นอน เอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว
ครับ
แล้วก็พยายามแบบว่าเหมือนกั้นใจที่จะหลับต่อ แต่ก็ไม่หลับ ผ่านไปสักพักเมย์ก็เริ่มได้ยินเสียงของป่าน เป็นแบบเสียงเหมือนขาดขาดหายหาย
อืม
เหมือนคนหายใจไม่ออก แล้วก็มีเสียงลอดออกมาแบบเป็นคำประมาณว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย แต่เป็นเสียงแบบขาดขาดหายหาย
อา ๆๆ
ไม่ค่อยชัด
อา
นะคะ คือเมย์เองก็ยังกลัวอยู่ ตัวเองก็เพิ่งโดนไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่ากลัว ก็เลยแบบสะกิดหญิงปลุกหญิง ให้หญิงเนี่ยไปดู ชะโงกหน้าไปดู
ครับ
อ่ะหญิงก็ลุกขึ้นมา แล้วก็ชะโงกหน้าไปดู แล้วหญิงก็ตะโกนขึ้นมาเลย เฮ้ย ภาพที่หญิงเห็นน่ะค่ะ ก็คือมีเงาดำ ๆ อะนั่งทับอยู่ที่อกของป่าน
โอ้
แล้ว สอง มืออะก็คือบีบคอป่านอยู่
ครับ
คือป่านอะก็ดิ้น ๆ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  แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือ พอตั้งสติได้อะ หญิงเขาก็ลุกแบบเปิดไฟ ปึ๊บ เงานั้นก็หายไปเลย
อืม
อา หญิงกับเมย์ก็เข้าไปช่วยป่านว่าแบบ เออ เป็นไรไหม นู่นนี่นั่น อา ป่านเขาก็เล่าว่า ตอนที่เขานอนอยู่อะ อยู่ดี ๆ เขาก็รู้สึกเหมือนแบบมันหายใจไม่ออก มันแน่น มันแน่นหน้าอกไปหมดเลย
อืม
เขาก็ เออ ไม่รู้ขยับก็ขยับไม่ได้ อา เขาก็ลืมตาขึ้น ปรากฏว่าเขามองไปอะ คือเขาเห็นแก้วอะค่อมเขาอยู่ แล้วก็เอื้อมมือเข้ามาบีบคอ
เออ
อืม คือ ณ ตอนแรกเหมือนเขาก็คิดว่า เฮ้ย แบบคงฝันหรือคิดไปเอง หรืออะไรอย่างเงี้ย แค่ผีอำ ปรากฏคือเช้ามาอะค่ะ ที่คอของน้องป่านอะ เขาก็มีรอยเหมือนรอยมือที่บีบจริง ๆ
โอ้
เป็นรอยช้ำ ๆ เลยอะค่ะที่คอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย อืม หลังจากนั้นก็คือแบบทั้ง สาม คนเขาก็หลับต่อไม่ได้เนาะ คืนนั้นน่ะค่ะ ก็นั่งอยู่จนเช้า ไม่มีใครกล้านอน เช้ามาน้องป่านเขาก็โทรหาแม่ คือเป็นน้าของบีมอะค่ะ เพราะว่าน้าบีมจริง ๆ เขาเคยมีประสบการณ์เรื่องการแบบโดนผีเข้าไล่ผี อะไรอย่างเงี้ยมาก่อน
เออ
อา น้าบีมเขาก็แนะนำว่า เฮ้ย ให้ไปเอาน้ำมนต์นะจากพระที่วัดมาพรมในห้องให้หมดเลย ไปวัดไหนก็ได้แต่ขออย่างเดียวคือขอพระที่มีอายุแล้ว
ครับ อืม
อา แล้วก็ไปขอสายสิญจน์เข้ามามัดข้อไม้ข้อมือด้วยเพื่อป้องกัน
ครับ
อา ทีนี้ป่านกับเพื่อน ๆ ก็พากันไปวัดแถวบ้าน ก็โชคดีไปเจอกับหลวงพ่อรูปหนึ่งที่แบบมีอายุแล้ว แก่แล้ว
อืม
ก็เดินเข้าไปหา อา ทีนี้ยังไม่ทันจะพูดอะไรกับพระเลย พระก็หันมาหาป่านแล้วบอกว่า "ตามอาตมามาสิ" แล้วก็พาไปที่กุฏิ
อา
เสร็จแล้วหลวงพ่อก็หยิบขวดน้ำมนต์เล็ก ๆ ขวดหนึ่งให้ป่าน
ครับ
ป่านก็รับมา แล้วก็ อะ ก็เอ่ยปากขอสายสิญจน์จากหลวงพ่อ เพราะว่าแม่บอกมาเนาะว่าให้ขอมาด้วย อะไรอย่างเงี้ย หลวงพ่อก็บอกว่า "พอแล้ว แค่นี้พอแล้วโยม" แค่นี้เลย
ครับ
คือทั้งหมดเนี่ย คือยังไม่ได้เล่าอะไรเลยด้วยซ้ำ
เออ
แต่หลวงพ่อคือหยิบสิ่งที่ต้องการจะเอาเนี่ยให้แล้ว แล้วก็บอกว่าแค่นี้พอแล้ว
ครับ อืม
อา ก็ สาม คนก็ไม่ได้อะไร ก็กลับบ้าน เอ่อ ก็เอาน้ำมนต์ไปพรม ปึ๊บ ๆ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  พรมทั่วห้องเลย ประตงประตู ขอบหน้าต่าง กำแพง พรมหมดเลยจนหมด อา แล้วก็เข้านอนกัน คืนนั้นทั้ง สาม คนคือไม่เจออะไรอีกเลย
ครับ
ก็คือเงียบนอนหลับสบาย เช้าวันต่อมาจู่ ๆ นกก็โทรมา นกก็คืออีกคนหนึ่งในแก๊งที่อยู่คนเดียวเนาะ
อืม ๆ
ซึ่งในระหว่างที่เกิดขึ้นเนี่ย สอง วัน สาม วันเนี่ย นกไม่รู้เรื่องเลย เพราะนกอยู่คนเดียว
ครับ
อา ว่าแบบ สาม คนนี้โดนอะไรมาบ้าง อา แต่สิ่งแรกที่นกพูดหลังจากโทรมาคือบอก "พวกมึงไปทำอะไรกันมา?"
เออ
เมื่อ อ่า เมื่อคืนกูโดนผีหลอก ผีที่ว่าเนี่ยก็คือแก้ว แก้วคือพยายามกวนทั้งคืน แล้วก็เอาแต่พูดประโยคหนึ่งซ้ำ ๆ ว่า "กูเข้าห้องไม่ได้ มันไม่ให้กูเข้า"
โอ้โฮ เออ
เออ นกก็เลยถามว่า "เกิดอะไรขึ้น มัน มันเกิดอะไรขึ้น มึงไปทำอะไรกันมา" อะ สาม คนก็เล่าให้ฟังว่า เออ มันเกิดอย่างงี้ ๆ ๆ แล้วตอนนี้ทำอะไรไปแล้วบ้าง อา ก็จบกันไป หลังจากนั้นก็วันต่อมาก็เอาเลย เมย์กับหญิงเนี่ย ก็คือตัดสินใจที่จะย้ายหอออก
อืม
เพราะว่ากลัวว่า เฮ้ย แบบแก้วมันจะกลับมาอีกไหม อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอตัดสินใจออกวันนั้นเนี่ย มันเป็นการออกแบบกะทันหันเนาะ ก็แบบอาจจะไม่ได้คืนเรื่องของเงินประกงประกันจากเจ้าของหอ ซึ่งมันไม่ได้แจ้งล่วงหน้า
ครับ
คือ สอง คนเนี้ยไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำ
อืม
ก็คือออกเลย เพราะว่ามันอยู่ไม่ได้แล้ว
ครับ
คือมัน มันกลัวแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องยอมออก
อ้อๆ
อา ตัวนกเองที่อยู่คนเดียว แล้วก็โดนแก้วตามไปอะ ก็ไม่กล้าอยู่เหมือนกัน ไม่กล้าอยู่คนเดียว ก็เลยย้ายไปอยู่กับพี่สาว
อืม
อืม เพราะว่าหลังจากนั้นน่ะ ตัวนกอะ ก็คือยังโดนแก้วอยู่นะ ก่อนที่จะย้ายออก
ครับ
อืม ตัวป่านเองก็คือกลับไปอยู่กับที่บ้าน อา ทีนี้เรื่องราวก็มาอยู่ตรงที่ทุกคนเนี่ยแยกย้ายออกไป จนตอนเนี้ยทุกคนก็ไม่ได้มีใครเจอกับแก้ว
อือฮึ
ทุกคนเองก็ไม่ได้มีใครพยายามพูดถึงแบบ พยายามจะไม่พูดถึงเลยเรื่องของแก้ว
ครับ
อา ต่างคนต่างก็ไม่รู้ว่า ตอนนี้เนี่ยแก้วเนี่ยไปอยู่ที่ไหน ยังอยู่ไหม เพราะว่าไม่มีใครกล้ากลับไปหอเดิม
อืม
หรือแม้แต่จะผ่านตรงจุดที่แก้วเสียชีวิตอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันก็เลยยังค้างคาอยู่ว่า แก้วยังอยู่ไหม
อืม
อา คือเรื่องอะมันมาจบที่ตรงนี้ เพราะว่าเรื่องมันเพิ่งเกิดได้ไม่นานเนาะ
ครับ
นี่ค่ะ ประมาณนี้
โอเค เอ่อ พี่ขออนุญาตย้อนถามบีมนิดหนึ่ง เอ่อขอโทษนะ
ได้
แก้ว ส เอ่อ เสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรนะ?
เป็นอุบัติเหตุค่ะ คือบีมไม่แน่ใจว่า น่าจะ น่าจะเป็นรถชน
อา โอเค
รถ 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 อ่า รถใหญ่เนี่ยชนกับรถมอไซค์ของเขา
อืม
ประมาณนี้ แล้วก็เสียชีวิตคาที่เลย
ครับ นะครับ แล้วก็เพื่อนด้วยความที่รักเพื่อนขึ้นมายังไงก็ไม่รู้ ไปที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ไปเรียกเขาถูกไหมครับ
ใช่
แล้วประเด็นคือเขามาจริง ๆ ด้วย
แล้วเขามา
ถูกไหม แต่ทีเนี้ยพี่ไม่ ไม่เข้าใจอย่างหนึ่ง อันนี้เรามาวิเคราะห์กันนะบีมนะ
ค่ะ
ป่านเนี่ย ซึ่งไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยนะ ซึ่งอยู่คนละหอกับทั้งเมย์ หญิง แล้วก็แก้วด้วยเนี่ย
ใช่
แล้วจู่ ๆ เนี่ย ทำไมวิญญาณของแก้วเนี่ย ต้องไปนั่งค่อมแล้วก็บีบคอของป่านด้วยล่ะ
ณ ตรงเนี้ย ก็คือจริง ๆ อะบีมก็สงสัย พอบีมฟังเรื่องปุ๊บ บีมแบบ เอ๊ะ คือทำไมถึงทำรุนแรงขนาดนั้น
อ้อ
คือกับเมย์เขาก็แค่เหมือนดึงผ้า ดึงผ้า ใช่ไหมคะแต่กับ
ใช่
กับน้องป่าน น้องของบีมเนี่ย คือทำไมถึงต้องแบบ อุ๊ย นั่งทับบีบคอ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็หญิง ก็คือไม่โดนอะไรเลย ถ้าสังเกตดีๆ
เอาถูกต้อง
เนี่ย อันนี้ก็คือเป็น เป็นสิ่งที่บีมสงสัย ซึ่งบีม บีมเองก็คือไม่กล้าถามเนาะ ด้วยความที่เอาจริง ๆ มันคือเป็นเหมือนแบบ เป็น เป็นเรื่องส่วนตัวนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยบีมก็ฟัง
อืมอืมอืม
บีมก็ฟังในส่วนของน้องบีมมาเท่านั้นเอง แล้ว ซึ่งแบบ
อืม
ก็ ก็ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ มันมีอะไรมากกว่านั้นไหม ที่ทำให้เกิดแบบ แบบนี้ขึ้น
แต่อย่าลืมนะสิ่งที่บีมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้มันมีคำพูดคำพูดหนึ่งออกมาจากบีมก็คืออะไรรู้ป่ะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยด้วยป่ะ
ค่ะ
ทำไมอ่ะเออมันมี question mark เลยนะ
ใช่
แล้วทีนี้คุณนกเนี่ยอยู่คนละที่กันนะ
อา ใช่ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่แก้วมาบอกก็คือเข้าห้องไม่ได้
ค่ะ
คือเพราะว่าทั้งทั้งเพื่อนเราเนี่ยทั้งเมย์ทั้งทั้งหญิงนะครับไปขอน้ำมนต์จากหลวงพ่อมาประพรมน้ำมนต์ให้ไม่สามารถเข้าห้องได้คำถามที่บีนถามเมื่อสักครู่นี้ว่าไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี้ยแก้วเขายังอยู่หรือเปล่า
ค่ะ อะฮะ ใช่
แน่นอนแหละฮะถ้าเราเชื่อว่าวันนั้นน้ำมนต์ที่มาพรมเขาไม่สามารถเข้าได้พี่เชื่อว่าเขาน่าจะไม่อยู่ในห้อง
อา
แต่อาจจะอยู่แถวแถวนั้น
อาจจะที่ที่เสียชีวิตหรือเปล่า
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้เป็นไปได้เนี่ยแต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ว่าทุกวันนี้ทั้งคุณเมย์คุณนกคุณหญิงหรือแม้แต่กระทั่งน้องป่านซึ่งเป็นน้องของบีมเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีอะไรอัปเดตอีกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
โอเคโอเคนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยจริงๆบางทีคนเราเนาะเข้าใจแหละว่าคิดถึงเพื่อนทุกคนเข้าใจแหละแต่ว่า
อา
พี่สงสัยอย่างหนึ่งในการที่ไปไปไปณจุดเกิดเหตุอะแล้วก็ไปเรียกเขาอย่างนั้นอะแค่เรียกหรือเปล่า
อา คือตรงนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเขาทำอะไรมากกว่านั้นไหม
ไม่รู้ไง อืมอืม
ที่เขาอาจจะไม่ได้เล่าให้เราฟังหรือไม่ได้เล่าให้เพื่อนฟัง
ใช่ ก็นั่นน่ะสิแต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ว่าเขานะแต่ว่ากำลังจะวิเคราะห์กันอยู่
อา ๆก็ก็เป็นความสงสัย
ใช่ใช่โอเคบีมครับเรื่องราวทั้งหมดประมาณนี้วันหลังถ้าสะดวกหรือว่าอะไรอยากจะมาเล่าในสตูดิโอเรียนเชิญได้เลยนะ
ได้เลยค่ะ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ